อ่าวันนี้นะครับคุณครูจะพาพวกเราเนี่ยเข้าสู่บทสุดท้าย บทนี้เนี่ยคิดว่าเป็นบทที่ทุกคนเนี่ยส่วนมากจะชอบกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่บวกกับวิทยาศาสตร์เราเนี่ยยังไม่ค่อยได้ไปไกลมาก เราเรียนรู้แบบผิวเผินผิวเผินนะครับ สามารถตอบได้โดยตาเปล่าได้นะครับอ่าจากภาพนักเรียนคิดว่าบทสุดท้ายเราเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถูกต้องครับอ่าภาพนี้คือภาพอะไร ระบบสุริยะนี่แหละ ถูกต้องนะครับอ่าบทสุดท้ายเราเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับระบบสุริยะ เทคโนโลยีอวกาศนะครับ อุปกรณ์ แล้วก็พวกความสัมพันธ์นะครับของเอ่อเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แรงโน้มถ่วงนะครับอ่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเรามีกี่ดวง
เจ็ด
เจ็ดหรือแปด
แปด
แปดนะครับ มีเก้าแต่แต่แต่ก่อนมีเก้าแต่ตัดพลูโตออกนะครับ เพราะพลูโตมันใหญ่ไม่พอนะครับพลูโตอ่ามีดาวอะไรบ้างไล่มาสิ
ดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาว
ก็ไล่ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นแหละ
อังคาร
ยกเว้นวันอาทิตย์
ดาวอังคาร
อ่าเพิ่มเติมอีก
ดาวพุธ
เสาร์
อ่ามียูเรนัสมีอะไรอีกที่มี
ดาวเสาร์
เนปจูน
ยูเรนัสแล้วด้วยตามด้วยอะไร
เนปจูน
ถูกต้องอ่าจะมีดาวพุธใกล้สุดศุกร์โลกอังคารพฤหัสนะครับเสาร์
เสาร์
ยูเรนัสแล้วก็เนปจูนนะครับ
แปดตัว
ตามภาพ
ข้าม
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามภาพก่อน ก่อนจะถึงเรื่องนั้นอ่าอันนี้ความรู้สารคดีนะใครเคยดูสารคดีโลกของเราเกิดได้ยังไงอ่าอันอันนี้คือปรากฏการณ์อะไร
จันทรุปราคา
ก่อนที่จะเกิดจักรวาลได้เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนบอกสารคดี
บิ๊กแบงบิ๊กแบง
อ่าบิ๊กแบงจริงไม่จริงถูกต้องปรากฏการณ์แรกเขาจะเรียกว่าปรากฏการณ์บิ๊กแบงหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าหรือจุดจบของทุกสรรพสิ่งนะครับเขาเรียกกันเขาเรียกว่าบิ๊กแบงจะเกิดเพียงสิบกำลังลบสามสิบสองวิสิบกำลังลบสามสิบสองวิเนี่ยไม่ถึงหนึ่งวินะครับประมาณเสี้ยววินาทีหนึ่งระเบิดตู้มออกมาแบบนี้ทุกอย่างหายเกลี้ยงนะครับไม่เหลืออะไรต่อมาประมาณสิบยกกำลังหกวิประมาณเอ่อศูนย์จุดสี่วิอ่ะและการระเบิดเนี่ยมันจะปล่อยโปรตอนออกมาเขาเรียกว่าโปรตอนสิ่งเม็ดเล็กๆเล็กมากๆนะครับต่อมาหนึ่งร้อยวินาทีผ่านไปหนึ่งร้อย second อ่ะนี่คือธาตุต้นกำเนิดของจักรวาลเราอ่านเอาไหมธาตุแรกธาตุอะไร
ดิวเทเรียม
ธาตุของ origin original เลยนะธาตุต้นกำเนิดของจักรวาล
ดิวเทเรียม
ธาตุอะไรอ่านออกไหมตัวดีอ่านว่าดิวโทเรียมอ่ะอ่านพร้อมกันสิดิวโทเรียมอ่าสองอ่านออกไหมก็ฮีเลียม
ฮีเลียม
อ่ะสามอะไรไหม สามคือลิเธียมสามธาตุนี้จะเป็นธาตุต้นกำเนิดของจักรวาลยุคเริ่มต้นเลยนะครับจากระเบิดบิ๊กแบงนะครับก่อนที่มันจะเกิดการรวมตัวแปรผันกลายเป็นธาตุต่างๆอยู่ในตารางธาตุเราล่ะ รู้จักตารางธาตุไหม
รู้จักครับ
อ่านั่นแหละก่อนที่มันเนี่ยจะเกิดการรวมตัวมั่วซั่วตัวเหล็กนี่หมดเลยนะครับเป็นธาตุหน่อยอ่ะวันนี้เนี่ยเฉลี่ยกี่ร้อยปีผ่านไป
ร้อยล้าน
อ่าหนึ่งร้อยล้านปีผ่านไป หลังจากผ่านไปหนึ่งร้อยล้านปีพวกธาตุต่างๆพวกนี้จะรวมกันกลายเป็นดาวฤกษ์ ซึ่งดาวอ่าซึ่งดาวในระบบสุริยะเราเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดดวงนะครับตามนี้เลยพุธศุกร์โลกอังคาร พฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนอ่ะ อ่า นักเรียนคิดว่า อ่าระบบดวงดาวเราเนี่ยจะมีการแบ่งไหมแบ่งแบ่งชั้น
มี
อ่ามันมีกี่ชั้นการระบบการแบ่ง
สาม
มีถึงสองมีถึงสาม
สอง
สองถูกอ่าชั้นแรกให้เดาเขาเรียกว่าดาวเคราะห์ชั้นอะไร ชั้นมันจะมีใกล้กับไกล ชั้นอะไรคิดว่า ฉันไม่รู้ ใกล้ๆ อ่าถ้าเราอยู่ในห้อง ไล่ออกไปเนี่ยคือด้านนอกอ่าไล่ออกไปคือด้านนอกมันคือดาวเคราะห์ชั้นอะไร
ชั้นไหน ชั้นนอก
ชั้นนอกแต่ถูกแล้ว ถูกต้องดาวเคราะห์ จะแบ่งออกเป็นเอ่อ เขาต้องเรียกว่าระบบสุริยะเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองชั้นนะครับจะมีดาวเคราะห์ชั้นนอกและดาวเคราะห์ชั้นในผู้ให้ไทยดาวเคราะห์ชั้นในมีกี่ดวง
สาม
คิดว่าส่งที่ดาวอะไร
ดาวดาวอังคาร
อ่าดาวอังคารอ่าดาวนั้น ดูที่ถูกไหม
บอกแล้ว
อ่าดาวเคราะห์วงในดาวเคราะห์วงนอกหรือชั้นในชั้นนอกอ่าทำไมเขาถึงแบ่งออกมาแบบนี้ล่ะ ครูให้ทายว่าทำไมเขาต้องแยกออกมาสองอย่างนี้ ให้ทาย คิดว่าพวกเนี้ยมีความพิเศษยังไง
ดาวเคราะห์แก๊สเป็นแก๊สครับเป็นดาวแก๊ส
ถูกต้องสี่ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์แก๊สเลยครับเฮ้ยเก่งแล้วเนี่ยความรู้ทั่วไปคุณครูบอกแล้วเรื่องนี้ความรู้ทั่วไปล้วนๆส่วนพวกเนี้ยคือดาวเคราะห์อะไร
ดาวเคราะห์หิน
ถูกพวกนี้ ดาวพุธศุกร์โลกเราเนี่ยเป็นดาวเคราะห์หินหมดเลยครับถึงโลกเราจะมีน้ำถ้าเราดำน้ำลงไปจนสู่ใต้แกนโลกเนี่ยเจอหินเหมือนเดิมนะครับ อ่ามีความแตกต่างอะไรอีกไหมพวกนี้ เห็นไหม
ยา
ขนาดถูกขนาดละหนึ่งมีอะไรอีกที่แปลกมากคือสวยงาม
มีวงแหวน
ถูกครับดาวเคราะห์ชั้นนอกมีวงแหวนหมดเลยนะครับยกเว้นดาวพฤหัสนะไม่มี อ่า มี มีอย่างหนึ่งมีเยอะมากเลยที่ดาวพฤหัส
เศษ
โลกเรามีหนึ่งโลกเราเนี่ยมีเจ็ด
โอ้ดวงจันทร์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 
อ่าโลกเรามีหนึ่งแต่พวกเนี้ยมีประมาณสามสิบกว่าดวง นะครับ พฤหัสเนี่ยน่าจะมีประมาณเจ็ดสิบหกดวงมั้ง ดาวเสาร์เนี่ยไอ้พวกนี้คืออุกกาบาตเนาะดาวเสาร์มีอยู่ประมาณสามสิบนะครับส่วนยูเรนัสเนี่ยมีนิดหน่อยกับเนปจูน เนปจูนมีวงแหวนนะแต่เล็กมากนะครับ ไอ้วงแหวนคืออะไรให้เรา
เศษเศษอุกกาบาตเศษ
ถูกมากมารู้ทำไมห้องนี้เนี่ย ไม่ยังบอกแล้วนี่เห็นไหม เป็นดาวเคราะห์พื้นผิวแข็งดาวมีขนาดเล็กดาวบริวารเนี่ยแทบไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับนอกจากโลกมีแค่ดวงจันทร์เป็นดาวบริวารดวงเดียว ส่วน ดาววงนอกเนี่ยพื้นผิวส่วนมากจะเป็นแก๊สครับ ว่ามา นี่ สิ่งที่เราต้องรู้อ่ะอันนี้เราจดลงไปในสมุดหน่อยข้อสอบไม่มีคำนวณนะแค่ดูสมการให้ออก จักรวาลเราเนี่ยอ่ะทำไมดวงอาทิตย์เราเนี่ยโคจรเป็นวงกลมทำไมโลกและดวงดาวทั้งแปดดวงเราเนี่ยมันถึงไม่ออกไปทางใครทางมันล่ะจะเกาะติดกันทำไม คิดว่ามันมีอะไรดึงไว้ไม่ให้ไปออกจากกัน แรงแรงอะไรนะ ถูกต้องครับมันมีแรงโน้มถ่วงระหว่างกันนะครับอ่ะจดตัวแปรไปลูก ต่อมาเราแค่ต้องอ่านตัวแปรออกลูกเหมือนกันลูกเหมือนกัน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  นี่นี่นี่เหมือนกันอ่ะ F F เราเคยเรียนมาแล้วคืออะไร
แรง
เออถ้า F เฉยๆนี่หมายถึงแรงแต่ถ้า F เอาไปใส่เรื่องอื่นมันก็จะหมายถึงแรงในเรื่องนั้นๆทั้งแรงดึงดูดแรงตึงผิว แรงผลักแรงดันอะไรว่าไปแต่เรื่องนี้คือแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับหรือแรงดึงดูดระหว่างดวงดาว ค่า G เป็นแค่ค่าแรงโน้มถ่วงสากล ค่า G บุยทายคือค่าอะไร นี่กูโยนขึ้นโยนลง
แรงจี
อ่าคือแรง G แรง G คนที่ค้นคือ คือใครไม่เรานั่งใต้ต้นแอปเปิล
อ๋อ ไอเบิร์ดไอไอ
แรง
ไอนิวตัน
คืออะไร
ไอแซคนิวตัน
ใครนะ
เสือ
อ่านี่แหละคนที่ทำให้เราเนี่ยต้องปวดหัวกับฟิสิกส์คือเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับเป็นคนที่ค้น นั่งอยู่ใต้ต้นทุเรียนไม่ใช่ คือใครเดี๋ยวตายก่อนทุเรียนไม่ได้ต้นแอปเปิลนะครับแค่โดนแอปเปิลตกลูกเดียวชิบหายทั้งม.ปลายนะครับเรียนฟิสิกส์กันนะครับหลายสูตรที่สูตรเพราะคนคนเดียวนะครับอ่าคือค่าแรงดึงดูดที่โลกดึงเราลงพื้นนะครับ M M หนึ่งเนี่ยคือมวล มวลมวลที่หนึ่งอาจจะเป็นมวลของดวงจันทร์หรือโลกก็ได้ M สองก็อาจจะเป็นมวลของอากาศนะครับแทนด้วยมวลของสิ่งใดสิ่งหนึ่งส่วน R คณิตศาสตร์เคยเรียนไหม ไพ R R คืออะไร อ่ามันคือถ้าเป็นคณิตศาสตร์มันคือระยะทางความกว้างของวงกลมนะครับว่าวงกลมเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่แต่เรื่องนี้คือระยะทางระหว่างดวงดาว อ่ะบทนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากแค่ต้องอ่านตัวแปรให้ออกลูก รู้จักความสัมพันธ์ของตัวแปรไหม มันจะมีตัวแปรตรงและตัวแปรผกผัน ถ้าแปรตรงให้ดูด้านบนลูก นี่คือแปรตรง ถ้า ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆไอ้พวกไอ้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกันกับพวกด้านบน ถ้าด้านบนมากด้านล่างจะน้อยแต่ถ้า ด้านบนมากเขาที่อยู่ด้านบนนี้จะมากตรงนี้จะมากตามนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ ครู อ่าคิดว่าแรงหนึ่งสมมติว่าครูไปยืนอยู่ตั้งดาวดวงหนึ่งดาวเสาร์ครูยืนอยู่ดาวเสาร์อ่ะแต่ระยะทาง ระยะทางของครูเนี่ย นี่ มีแค่ครูอยู่บนดาวเสาร์ระยะห่างเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง กิโลเมตร คิดว่าแรงดึงดูดจะมากหรือน้อย โอ้ขออภัยเรื่องนี้ เทียบเยอะไม่ได้ขออภัยคุณครูที่อาจจะจุดส่วนมากเขาจะไม่เทียบมวลด้านบนตรงนี้เขาจะดูแค่สองมวลนี้เป็นหลัก เทียบง่ายๆถ้าระยะทางไกลแรงจะมากหรือน้อย แรงดึงดูดจะมากหรือน้อยดูจากสมการ มันอยู่ตรงข้ามหรือว่าบรรทัดเดียวกัน มันอยู่ตรงข้ามหรือบรรทัดเดียวกัน
ตรงข้าม
อ่าถ้าตรงข้ามแรงก็ต้องตรงข้ามตามอ่าถ้าระยะทางจากดวงดาวระหว่างดวงดาวมากแรงดึงดูดจะมากหรือน้อย ถูกต้องครับ ยิ่งไกลมากแรงดึงดูดยิ่งน้อยแต่ถ้ากลับกันถ้าโลกกับดวงจันทร์เนี่ยมีแรงดึงดูดมากกว่าระยะทาง มันก็จะมากกว่าเหมือนเดิม เอาง่ายๆเรื่องนี้เนี่ยหนังสือเขาให้ดูสมการให้ออกเฉยๆลูกอ่ะให้ดูถ้า R มาก F จะน้อยถ้า F น้อย R จะมากอ่ะส่วนถ้าปิด R ไว้ด้านบนอยู่แถวเดียวกันถ้า F มากอีพวกนี้ต้องมากตามแค่นี้เลยลูกไม่มีคำนวณ หนังสือให้เราดูพื้นฐานม.ปลายเจอแน่นอนโชคดี เราจะเจออีกทีตอนม.ปลายไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่เน้นมากครับเดี๋ยวฤดูนะครับเดี๋ยวฤดูกาลขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวครูจะพาไปดูว่ามันเกิดยังไงนะครับ อ่ะ โลกเรา อ่ะโลกเราเนี่ย ใช้เวลากี่ชั่วโมงในการโคจร
ซื้อน้ำกิน เดี๋ยวดูก่อนเข้าห้องน้ำได้อยู่แต่ซื้อน้ำไม่ใช่แล้ว
อ่าโลกเราเนี่ยเขาปรับขึ้นนะ เขาปรับขึ้นเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีแต่ความจริงเนี่ยโลกเราเนี่ยโคจรแค่ยี่สิบสามเอ่อประมาณยี่สิบสามชั่วโมงห้าชั่วโมงพอดี ดังนั้น ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน เราขับรถไป ทางทางเราเรียกอะไร ประเทศอิอะไร
อิหร่าน
อิหร่านครับ อิหร่านเป็นประเทศเดียวที่ยึดตามเวลาเดิมนะครับค่อนข้างที่อินดี้พอสมควร อินดี้นะประเทศเขาน่ะเป็นประเทศที่มีอีโก้สูงพอสมควรนะครับ อีโก้สูงครับตามแบบไม่ควรนะครับ อ่าส่วนเวลารอบปีเหมือนกัน โลกเราหนึ่งหนึ่งปีมีกี่วัน
สามร้อยหกสิบห้าจุดห้าวัน
อันนี้เป็นการปัดเศษลงลูกส่วนมากเศษมันจะเป็นแค่เศษเฉยๆผู้ถามโลกเราเนี่ยปกติโคจรเนี่ย รอบดวงอาทิตย์เนี่ยทวนเข็มหรือตามเข็ม
ตาม ทวนทวนเข็มรอบตัวเองตามเข็มรอบ
อ่ะถ้าตามเข็มนาฬิกามันก็จะแบบนี้ไงเนี่ยหมุนแบบนี้
ตะปัว
เริ่มจากหนึ่งสองสามนี่ตามเข็มถ้าทวนก็จะย้อนกลับแบบนี้
หมุน
ทวนหรือตาม
ตัว
เห็นไหม
เออ
ทวนหรือตาม อ่าทวนเนี่ยโลกเราเนี่ย จะหมุนทวนรอบตัวเองและหมุนดวงอาทิตย์ก็ทวนเหมือนกัน ครับหมุนจากทวนจากนี้ก็โลกหมุนจากซ้ายไปขวา วนลงล่างแบบนี้นี่คือทวนนี่คือตามแค่นี้ดูลูกศรนี่เป็นหลัก นะครับ แบบนี้อ่ะส่วนโลกเราเนี่ยไม่ได้ตั้งตรงเสมอนะครับมันไม่ตั้งตรงอยู่แล้วครับ เอียงกี่องศา
ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบสามจุดห้า
อันนี้คือ ยี่สิบสามจุดห้า ครับ เอียงต่ำมากเลยนะโลกเราจะเอียงอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า องศานะครับทำให้เกิดกลางวันกลางคืนเนี่ยไม่เท่ากันครับ ต่อมา การเกิดฤดูกาล ประเทศไทยเรามีกี่ฤดูกาล อ่า สามและสี่ สามประเทศเราเอง สามครับประเทศไทยมีสามแต่บางทวีปยุโรปเนี่ยจะมีสี่ฤดูกาลนะครับ อ่ะซึ่งวิธีการเกิดทำไมมันถึงเกิดฤดูกาลต่างกันเนี่ยเหตุผลง่ายๆเลย
แกนโลก ไม่รู้เส้นศูนย์สูตร
อ่ะเห็นนี่ไหมการแบ่งโซน โซนเนี้ยบ่งบอกถึงความเจริญด้วยนะครับ เชื่อมต่อสังคมนะครับบอกไว้ก่อนภูมิไทยประเทศที่เจริญเนี่ยจะอยู่โซนไหน
โซนอบอุ่น
โซนไหนสีเหลืองสีแดง
สีเหลือง
สีเหลืองถูกต้องครับสังเกตดีๆตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยโซนอบอุ่นเนี่ยจะเป็นโซนที่เจริญมากที่สุดลูกส่วนโซนสีแดงเราเป็นโซนที่ เรียกว่าด้อยพัฒนา จริงหรือไม่จริง จริงแน่นอนครับผมอ่ะนี่นอร์ทอเมริกาอเมริกาอยู่นี่ทวีปยุโรปอยู่นี่ครับเหตุผลง่ายๆครับ สีแดงเนี่ยนักเรียนคิดว่าร้อนไหม
ร้อนครับ
ถูกร้อนมาก นี่แอฟริกาอยู่นี่ร้อนมากเป็นประเทศที่โคตรไม่เจริญเลยมีการฆาตกรรมนะครับแอฟริกา วิธีการดูจุดนะครับฤดูร้อนฤดูหนาวให้ดูแกนลูกแกนมันอ่ะอันนี้ยังไม่ชัดเจนพอต้องเข้าไปอีก วิธีการดู ฤดูไหน สิ่งแรกที่เราต้องดูหนึ่งแกนตรงนี้ เขาเรียกว่าขั้วโลกเหนือกับแกนขั้วโลกใต้ สังเกตดูดีลูกอ่ะปึ๊บ สมมติว่านี่คือลูกบาสครูนะ ลูกบาสครู ประเทศไทยอยู่ที่ เอ่อยี่ห้ออะไรวะ ที่ภาษา ชื่อไทยดีมากเลยอ่ะสมมติว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรอ่ะมันจะเอียงขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าแกนโลกมันเอียงลงตามภาพนี้ เอียงลงปึ๊บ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 เห็นไหมเอียงลงตาม ประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ไหม ใกล้ อ่ะดังนั้นเนี่ยคิดว่า ภาพไหนคือฤดูร้อน
ภาพยี่สิบสองมิถุนา
ถูกต้องครับอ่ะส่วนภาพนี้อ่ะทำไม ถ้าภาพนี้เนี่ยแกนโลกเรามันจะเอียงขึ้นแบบนี้ปึ๊บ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 เห็นไหม ใช่ครับถ้าเราย้อนกลับไปดู ปึ๊บประเทศไทยเรามันเอียงขึ้น อ่า แล้วก็ส่งงานให้จากนั้นนะครับ อ่าจากนั้น จะเข้าสู่ช่วงสอบเก็บคะแนนค้างกันไหม อ่า อ่า เขียนหนังสือลง ดูได้ จากนั้น อ่า ไว้เขียนแล้วไปภาพแรก